สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มาเป็นเพื่อนกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมทั้ง2ช่องทางด้วยนะครับก็คืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ โหรวิศวะพารวยวันนี้เรามาดูดวงครูดวงที่13กันครับ ว่าด้วยการเสริมเติมแต่งดวงชะตานะครับหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าหรือที่เรียกว่าบริเวณร่างกายช่องปุตตะจะเรียกภพได้ช่องได้ตามใจคุณเลยกับครูบาอาจารย์ที่สอนท่านมานะครับ ปุตตะแปลว่าอะไรแปลว่า บุตรแปลว่าบริวารแปลว่าลูกน้องแปลว่าคนอายุน้อยกว่านะครับแล้วก็มาดูกันเลยครับ กฎข้อแรกนะ มาดูว่าเราเป็นดาวคนหรือดาวเทวดาเช่นเคยผมสอนไว้เข้มข้นพอสมควรในช่องตนุ เราก็ย้อนกลับมาดูในเรื่องราวของ ดวงชะตานี้ในเรื่องตนุ ผมอธิบายเกี่ยวกับว่าเขาเป็นดาวคนหรือดาวเทวดา นะครับ ต่อมาช่องปุตตะ แปลว่าอะไรแปลว่าลูกนะครับถ้าเกิดบอกว่าอาจารย์ ผมไม่มีลูกทำไงก็คือบริวารนั่นเองนะครับหรือสิ่งที่ตามมาทีหลังแล้วก็นับครับตนุกรุพะสชะปันทุปุตตะเสร็จแล้วนับแบบไหนดีอีก1 2 3 4 5นับ5นั่นเองนะครับเมื่อนับ5เสร็จแล้วเราเป็นดาวเทวดาเนาะเราก็ไปดูว่าราศีพิจิกอยู่ใน อยู่ลิ้นปี สมมติว่าเรามีลูกแล้วกัน อาจารย์หนูอยากให้ลูกดีหนูอยากให้ลูกขยันมันมีนัยยะสำคัญประมาณ 2-3 อย่าง ที่เอาไว้เป็นเทคนิค นะครับ ผมหาดวงครูแต่ละท่านนะครับ ผมค่อนข้างจะพิถีพิถันในการหาดวงครูให้คุณนะครับอย่างแรก เราก็ดึงดาวทุกดวงมาใช้ เหมือนเดิมครับกฎข้อแรกอาจารย์ ดาวเทวดานะครับมี5890เกิน เนี่ยตั้งแต่3พระองค์ขึ้นไปถือว่าครบก๊กอะครับก๊กคือ3เขาจะเรียกว่า3ก๊กนะครับถึงเรียกว่า3ก๊ก ดังนั้น ครบแล้ว วิธีที่1ครับไหว้ครับ บวงสรวง ไหว้เป็นประจำ นะครับ3พระองค์นี้แต่ถ้าเกิดคุณต้องการตั้งศาล นะครับเขานิยมเพราะอะไรเรารวยแล้วเนาะเราภรรยาเราก็ดีคุณแม่แล้วก็สุขกายสบายใจอยากให้ลูกมันเจริญเจริญ เขาก็จะมาตั้งศาลที่มุมนี้อันนี้ผมจะไปสอนในชัยภูมิฮวงจุ้ยนะครับคุณจะรู้ว่าอ๋อมันทำวิธีนี้ได้เหรอจะได้ไม่ต้องฟังชินแสแบบ ฟังแบบไม่ได้ ชินแสว่าอะไรว่าอย่างนั้นเนี่ยคุณจะได้มีองค์ความรู้ ไปถามเขานะครับ ไม่ได้ไปกวนเขานะไปถามเขานะครับต้องบอกไปก่อนนะครับดังนั้น เราอยากให้ลูกดีเราก็มาตั้งศาลครับแต่ตอนนี้อาจารย์เราหัวข้ออะไรจรดไปเท้าอ่ะ ได้ครบก๊กแล้ว เอาไว้เป็นนิยามนะครับ ถ้าเราอยากให้ลูกเราอ่ะ มีเกียรติมีชื่อเสียง เติมดาวอาทิตย์เลยครับ ง่ายไหมง่ายเราบอกว่าอาจารย์ เราอยากให้ลูกเราน่ารักเติมดาวจันทร์ครับเราอยากให้ลูกเราขยันเติมดาวอังคารครับเราอยากให้ลูกเราพูดจาดีเติมดาวพุธครับเราอยากให้ลูกเราเรียนเก่งมันมีอยู่แล้วแค่กระตุ้นเขาอะกระตุ้นเฮ้ยลูกตั้งใจเรียนหน่อยนะลูกอย่างเงี้ยครับกระตุ้นเขาถ้าเกิดอยากให้ลูกเรามีเงินมีความรักความสุขดีเติมดาวศุกร์ครับ อยากให้ลูกเราอดทน อดทนซะบ้าง อย่าแบบนิดๆหน่อยๆเขาเรียกว่าประเภทแบบ ยังไม่ทำอะไรเลยขี้เกียจแล้วเนี่ยก็คือ เติมดาวเสาร์เข้าไป นะครับเติมดาวราหูได้ไหมไม่ควรครับเพราะอะไรเติมเพราะว่าเทวดาเกินสี่พระองค์เนี่ยไม่เอาเลยเลยนะครับที่เหลือมีอยู่แล้วไม่จำเป็น นะครับนี่คือหลักเกณฑ์หลักการง่ายๆครับดังนั้นสิทธิ์ของคุณเลยแต่ กลเม็ดคืออะไร อะไรที่เสียอย่าไปใช้ครับเห็นไหมครับ แต่นั้นตัดดาวจันทร์ทิ้งตัดดาวเสาร์ทิ้งนั่นเองเพราะอะไรเสียในดวงเขาไม่นิยมเอามาเสริมให้ลูกนะครับแต่มันมีดาวล้อกันอีกครับชื่ออะไร เฮ้ย59เนาะอะไรที่มันใกล้กับ ดาวจันทร์ไม่สุดอ่ะคือดาวศุกร์หรือกับดาวพุธแล้วก็เติมด้วยดาว ศุกร์หรือพุธได้ นะครับ เดี๋ยว กลเม็ดเคล็ดลับพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปว่าด้วย การเสริมเติมแต่ง ดวงครอบเป็นบ้านดังนั้นเรามาดูครับว่า ตำแหน่งราศีพิจิกที่พูดถึง นะครับ ไปตำแหน่งไหน นะครับ มาดูกันครับ อันนี้ผมไม่ดูอันนี้ผมไม่อธิบายนะคุณเข้าใจแล้วนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการดาวอาทิตย์ นะครับคุณก็เนี่ยครับ ได้หมดทุกอย่างที่กล่าวมาในนี้ นะครับคุณจะสักคุณจะเจาะคุณจะแขวนอย่าใช้ดาวเสียก็พอในดวงของเขานะไม่ใช่ดวงของคุณของดวงครูดวงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูครับว่าตำแหน่งไหนบ้าง เทวดาเรารู้แล้วเนาะเทวดาแล้วก็มาหาที่ราศีพิจิก บริเวณลิ้นปี แผ่นหลังเนี่ยครับโซนนี้ทั้งหมดเลย เช่นเคยก็อย่าให้หลุดขอบสูงเกินไปหรือต่ำเกินไปกึ่งกลางดีสุด นะครับด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาด้านข้างสมมติเราเป็นผู้หญิงเนาะเราจะเอามาไว้ สมมติว่าเรา ไว้ด้านหลังที่เกาะยกทรงด้านหลังเราก็ได้นะครับหรือสมมติว่า เป็นผู้หญิงนะครับสมมติว่าเราใส่ยกทรงตัวนี้เนาะเราก็ เกี่ยวเนี่ยให้มันหย่อนลงมาตัวเนี้ยนะครับจริงๆมีหลากหลายวิธีสมมติว่าเราเป็นผู้ชายเนาะเขาก็จะใช้สายครับ สายตะพงตะพดสายเครื่องราชอะไรต่างๆอารมณ์นั่นเองนะครับแล้วก็ลองประยุกต์ใช้ดูจริงๆฟังผมบ่อยๆเนี่ยข้อนี้ไม่ยากหรอกครับ แนวทางวิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตายิ่งฟังทุกคลิปคุณก็จะได้เทคนิคเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าผมให้เทคนิคตั้งแต่ที่แรก เรียกว่า ให้ยอดฐานรากไม่ดีอันตรายแต่ถ้าเกิดฐานรากเราดีเราจะอ๋อกิ๊กกิ๊กไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวาได้นี่เองโหราศาสตร์มีแต่และหรือเสมอสมมติว่าเราจะไปเชียงใหม่เราจะ นั่งเรือไปก็ได้ครับแต่ทวนน้ำหน่อยนะถึงเหมือนกันเรานั่งรถก็ได้นั่งเครื่องบินก็ได้ นะครับหรือคุณจะวาร์ปไปก็ได้วาร์ปไปคืออะไรโอ้เราเคยมาวัดดอยสุเทพนะเราก็หลับตาปีนึกถึงอ่ะเนี่ยครับ โหราศาสตร์นะครับดังนั้นอยู่ที่คุณประยุกต์ใช้ ทุกแนวทางสามารถสำเร็จได้เหมือนกันแต่เวลาอาจจะแตกต่างกันเท่านั้นเองวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ